ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
สวนทะเลแก้วทางนี้มีผลผู้คนรักกันหนึ่งในกิจกรรมเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน 1 เมษายน 2568 เป็นความร่วมมือของสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 4 ร่วมกับสวทพิษณุโลก โดยมีนางสาวอัชนะปรารถนารักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 4 นำทีมข้าราชการสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก อาทิสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 4 สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลก NBT พิษณุโลก สวทพิษณุโลก พร้อมด้วยเครือข่าย ร่วมปลูกไม้ผลนานาชนิดณแปลงปลูกสวทพิษณุโลก การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนไม้ผลวัสดุปลูกจากหน่วยงานราชการและภาคประชาชน อาทิแฟนรายการสวทพิษณุโลก คุณดอกรักเมืองสองแคว คุณบัญชาคารวะ คุณหนุ่มเมืองพรม ร้านเสริมสวยมาริสา รถไถเกรดปรับพื้นที่ปลูกจากคุณไพฑูรย์บุญรักษ์ สนับสนุนรถขุดหลุมปลูกจากเทศบาลตำบลบ้านคลอง สนับสนุนดินปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพจากสถานีพัฒนาที่ดินพิษณุโลก สำหรับไม้ผลที่ร่วมปลูกในครั้งนี้มีจำนวน 30 ต้น เช่น มะม่วง มะยงชิด ส้มโอ ฝรั่ง ขนุน หลังจากนี้จะเป็นขั้นตอนของการดูแล ซึ่งทางสวทพิษณุโลก ได้ทำระบบน้ำหยดบริเวณโคนต้น รับมือกับฤดูแล้ง เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดี ผลิดอกออกผล เปรียบกับข้าราชการในการทำหน้าที่เป็นที่พึ่งของประชาชน และทำงานเพื่อประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติต่อไป
ได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง